มัสยิดหลวงโกชาอิศหากเป็นมัสยิดเพียงแห่งเดียวในย่านชุมชนจีน อย่างสำเพ็งราชวงศ์ทรงวาด ที่มีสถาปัตยกรรมแตกต่างจากมัสยิดอื่น แต่ก็ครบองค์ประกอบการเป็นศาสนสถาน สมเกียรติและฐานะความเป็นบ้านของพระเจ้า ด้านหลังเป็นที่ตั้งของสุสานหรือกุโบ เนื้อที่ราวหนึ่งไร่ ที่ร่มรื่นและปกคลุมด้วยไม้ใหญ่ สุสานหรือกุโบแห่งนี้เป็นที่ฝังร่างของหลวงโกชาอิศหากเกิด และทายาทในตระกูลรุ่นหลัง แต่ก็อนุญาตให้คนทั่วไปใช้ได้เช่นกัน ดังปรากฏป้ายหินเหนือหลุมศพ จารึกนามผู้วายชนที่เคยพำนักอยู่ในย่านนี้ บางจารึกเป็นชื่อภาษาอาหรับปนภาษาจีน บางเป็นชื่อมุสลิม บางมีรูปทรงคล้ายใบเสมา โกศ โลงหินซึ่งท้ายที่สุดแล้วทุกคนล้วนกลับสู่ดินอย่างเท่าเทียมกัน เป็นสัจธรรมของชีวิต กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย